มารีวิว 2019 ว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเราบ้าง อ่ะอุ้ยหนอจะร้องไห้เลยยังไม่ได้พูดเลย เหมือนหลังจากที่เรารู้ว่าเขาเป็นเนื้องอกมานานน่ะเรารอแบบวันที่จะได้รับการผ่าตัด เจอเนื้องอกในสมองนะมันทับเส้นตานะ สวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบค่ะวันนี้นะคะหวานก็จะทำเหมือนที่คนอื่นเขาทำกันก็คือมารีวิว 2019 ว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเราบ้างนะคะม.4 ใช่เราโตแล้วเพราะตอนนั้นคือแบบไม่รู้ไม่เคยรู้เลยว่าผู้ชายกับผู้ชายรักกันได้งงปะ
เข้าค่ายรอดอแน่นอน
เพราะเราตอนนั้นมีผัวก็เลยนอนกับผัวแต่ว่าไม่ได้มีอะไรกันที่นั่น ไม่มีมานานมากแล้วค่ะ
ทำไมน้ำเสียงมันดูเศร้าวะ
ไม่มีมานานมากแล้ว
เรื่อง เรื่องอะไร
ก็คือมีหลานก็คือสายฟ้าพายุก็คือเริ่มโตขึ้นพูดเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเวลานางเรียกบางทีนางก็เรียกเราป้าหวานใช่ปะบางทีก็เรียกลุงว่ะไม่รู้ใครสอนนางก็ไม่รู้บางทีมียอดก็เรียกลุงยอดบางทีอยู่กับเราก็ป้าหวานบางทีนางก็คงผสมไงเป็นป้ายอดกับลุงหวานอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆก็คือไม่ได้อยากกับแก้ไขอะไรจริงๆ นึกก่อนนะ เจ็บจนพอกับถ้าฉันเป็นเขาอะไรสักอย่างอ่ะ
เจ็บจนพอของพี่แว่นใหญ่อะ
เจ็บจน
พอเกินที่ใจมันจะทนไว้
ถ้าอยากจะฉันเป็นเขาคนที่ยืนข้างเธอ ดีใจด้วยนะดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นใหม่สักที
เสียที หมอเอง
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งด้วยได้ป่ะถ้าวันหนึ่งฉัน หายไป ต้องถามด้วย ก็อยากมีถ้ามีจะหายไปเลยนะ
ก็คือจะไม่เอาเพื่อนเลย
ไม่เอาเพื่อนคือถ้าหวานมีผู้ชายนะหวานจะหายไปเลยแล้วก็ติดต่อไม่ได้
ทำไมมีผู้ชายแล้วถึงหายไปแล้วเพื่อนเพื่อนที่เคยอยู่ด้วยกันตอนที่ตัวเองไม่มีผัวแล้วแบบเออคิดยังไงอะถ้าทำแบบนั้นอะลองมองมุมกลับดูไหม
ไม่
ให้มีก่อนได้ป่ะแล้วค่อยด่า
ระหว่างเงินกับแม่เลือกอะไร อ่ะ
ไม่เอาประโยคหลังได้ป่ะ
ระหว่างเงินกับผู้ชายแม่เลือกอะไร
ตอนนี้เรื่องผู้ชายสิเพราะเงินเรามีแล้ว ไม่มีใครอยากได้แบดบอยอยู่แล้วน้องหนุ่มไม่เอาเคยโดนมาหมดแล้วไม่เอาแล้วแบดบอยพอก็ผู้ชายเรียบร้อย
อ๋อ
เงียบๆน่ารักน่ารัก เทย่าเป็นคนที่มี energy เยอะมากเป็นคนอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่ใช่ผีนะแต่แบบเป็นพลังงานที่แรงกล้ามากแบบอยู่กับเขาแล้วจะดูฮึกเหิมเหมือนอยู่กับนักรบอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออเออ
เหมือนเป็นหน้ากากนักรบอะ
อ่ะ
นึกออกมาทำให้เรารู้สึกแบบเป็นคนที่ไม่เหนื่อยเลยแล้วเวลาที่เราเห็นเขาถ่ายพวกอาอุยไทยแลนด์อีกร่างหนึ่งของเขาเนี่ยเรารู้สึกแบบทำไมเก่งคิดได้ทำได้แบบโปแค่ไหนเผือกฉาบออกมายังไงก็ไม่เป็นไรคือแบบเก่งมาก
เปลือกฉาบมาจากอะไรอ่ะ
แม่ ลอยแล้วแม่ลอยละลอยละลอยละ
เผือกฉาบต้องไปดูต้องไปดูเองอะไรอย่างเงี้ย
เผือกฉาบก็ไปดูสัญลักษณ์ของเผือกฉาบว่ามันมีลักษณะเป็นยังไงอะไรนะ
ใช่ในคลิปหนึ่งซึ่งจะเห็นเผือกฉาบชัดมากเป็นคลิปอาโออีเลยดวลกับพี่ช่างผมชื่ออะไรนะ
จัดแอะ
อาจารย์แอ๊รอมาทั้งวันหวานจำได้วันที่ถ่ายวันนั้นคือหวานหัวเราะจนหมดแรงเลยส่วนน้องดุ่มก็เป็นน้องที่น่ารักแล้วก็เป็นคนมีน้ำใจ แล้วก็เป็นคนที่คอยช่วยเหลือทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นพี่ชมแซมมี่ตัวน้องกวางหวานเอ้ยหรืออะไรก็น้องหนุ่มเป็นคนมีน้ำใจมากแต่ว่าเวลาชอบอยู่ดีก็ชอบทิ้งเพื่อนหายไปไงงงไปหมดเลยนัดมาแล้วกินข้าวเอ้าอยู่หายไป
ติดไง พูดตรง
น้องหนุ่มหายเลย
แซ่บ
อะ
ขอรีวิวท่านค่ะอาจารย์เอกค่ะ
อาจารย์เอกนี่เหมือนเป็นไทยเดียวกันเลยนะตะวันไม่ตกดินไม่กลับบ้านสมมติหวานว่างแล้วหวานไม่รู้ว่าอาจารย์เอกว่างแต่ถ้าโทรหาอาจารย์เอกปุ๊บอาจารย์เอกก็จะอยู่ตามพารากอนเอ็มคอเทียเซ็นทรัลเวิลด์อยู่ทุกที่
หนึ่งคำถามส่งตรงมาจากปอร์โตริโกค่ะ
ค่ะว่าไงคะยีเซาแอป
เพื่อนที่สนิทที่สุดในชีวิตพี่หวาน
มันก็คือกลุ่มนี้มันไม่ได้มีใครสนิทไปกับใครไงเพราะว่าหวานเนี่ยจะบอกว่าเพื่อนตอนเด็กๆใช่ปะตอนเราเป็นตุ๊ดเด็กเราก็ไม่รู้เรื่องเราก็คบแต่เพื่อนชะนีใช่ไหมเพื่อนชะนีก็แต่งงานมีผัวไปหมดแล้วมันก็ไม่ได้ติดต่อกันพอมาม.ต้นก็ไปสนิทกับเพื่อนชะนีอีก 3-4 คนก็มีผัวกันไปหมดแล้วก็หายกันไปอีกพอเรามาเรียนม.ปลายเรามาเรียนชายล้วนเราก็สนิทกับเพื่อนตุ๊ดใช่ไหมก็คิดว่าอ่ะโอเคเป็นเพื่อนสนิทกลุ่มเดียวกันสุดท้ายเพื่อนตุ๊ดก็กลายเป็นเก้งอีกพอเขามีครอบครัวแล้วมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ค่อยได้ไปสุงสิงกับเขาอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ค่ะ
ก็คือไม่อยากให้โลกร้อนไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่าร้อนเหลือเกินร้อนไม่ไหวปังไม่ไหวแล้วพี่จี้คือร้อนมากร้อนแบบร้อนเกินไปอ่ะ บอกว่าก็เธอคงไม่พ้นความว่าอี <laughs> กลุ่มเราก็มีหลายอันนะบางอันก็มาคาเชฟก็มาจากอาจารย์เอกถูกปะแตกๆก็พี่ชมหรือแบบเนี่ยตอนหลังก็ปังไม่ไหวมาจากพี่จี้พี่นาอย่างเงี้ยถูกปะ
อ่าฮะ แฮชแท็กแฮชแท็กแฮชแท็ก
ไม่ตรวจ <laughs> ไม่กล้าตรวจ
ทำแต่หน้า
ทำแต่หน้าแล้วเดี๋ยวปีนี้ก็จะทำเพิ่มอีกขอติดตามด้วยค่ะเวอร์ชันใหม่ของหวานกุมภาพันธ์นี้พบกัน ซูซี่เดอะเฟก
เออ
สมองไวมาก
เออ
ไม่มีเลยเพราะว่าถ้าเห็นอะไรลงใน Instagram ก็คืออวดหมดแล้วล่ะ <laughs> มีแค่นั้นจริงๆไม่มีอะไรเลยชีวิตไม่มีอะไรมาก ต่างหูจากแบงค์ทอแล้วก็ถุงเงินจากคุณชมพู่
แม่
กระสอบหนึ่ง
วันนั้นน้องหนุ่มอยู่ด้วยตกใจมากอุ้มเงินแบบ อย่างเงี้ยน้องหนุ่ม
ว่า
เพราะว่าเราทำงานกับเขาดีไงเราแบบซื่อสัตย์
แล้วก็เงินตรงนั้นก็เลยบริ
อยากจะบอกตัวเองว่าปีที่ผ่านมาก็คือทำทุกอย่างดีแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางอย่างที่แบบไม่น่าเกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาก็ขอให้มันจบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบข้ามมันไปให้เร็วได้ที่สุดจะได้มีชีวิตกลับมามีชีวิตที่แบบร่าเริงสดใส แม่เท่านั้นเลยเพื่อยังอยู่ได้แต่แม่คือ75 76แล้วไง หมายว่ามันเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งในปีที่ผ่านมาคือหวานไม่ได้ตั้งใจลดน้ำหนักอะไรเลยแต่อยู่ดีๆอ่ะมันก็ผอมลงแบบผอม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 ลงไปเองโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจจะลดอะไรทั้งสิ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยหวานจำได้ว่าวันที่หวานตกใจที่สุดอ่ะคือหวานโดนคนทักตั้งแต่ชั้นหนึ่งอ่ะ
วันนั้นแบบไปเจอคนเยอะเจอสื่อเย่อะ
ใช เจอคนเยอะมากเจอคือตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนแบบขึ้นลิฟต์ไปจนจบงานว่าวันนั้นมีคนทักเรื่องผอมแบบประมาณแบบเกิน20คนเนี่ยทักจนหวานก็หันไปบอกกับกล้องว่าแบบเนี่ยทักจนกูกลัวว่าเป็นโรคอะไรเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ ทุกปีก็หมดกับการเสื้อผ้า รองเท้ากระเป๋าแล้วก็การกินไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็หมดกับตรงเนี้ยมากกว่า คือหวานนะเพิ่งไปเจอร้านอาหารอันหนึ่งซึ่งน้องหนุ่มกับอาจารย์เอกพาไปทานชื่อว่าบ้านตานิดเป็นร้านอาหารเหมือนบ้านคนแต่อยู่ริมน้ำเจ้าพระยาคือแบบอากาศดีมากแล้วก็คือหวานเป็นคนไม่ชอบกินกุ้งอะไรแบบนี้นะแต่หวานกินกุ้งที่ร้านนี้คือเยอะมากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกุ้งเผาสตอกุ้งหรืออะไรก็ตามที่เป็นกุ้งทุกอย่างคืออร่อยหมดเลยคือแบบอันเนี้ยคือที่สุดในดวงใจของปี 2019 เลย ก็อาจจะเอาเงินที่มีทั้งหมดทุกอย่างที่เรามีเป็นทรัพย์สมบัตินู่นนี่เนี่ยเอาไปให้แม่ก่อน คนที่อยากขอโทษหรอแต่เราเป็นคนพูดคำว่าขอโทษบ่อยอะถ้าเราผิดอะ
หมายถึงว่าก็ไม่อยากแล้วใช่ไหม
เราก็ถ้าเราทำผิดอะไรกับใครถ้าสมมติดีกันเราก็ขอโทษเขาได้อะไรอย่างเงี้ย ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือสิ่งที่ดีใจที่สุดก็คือพาคุณแม่ไปผ่าตัดเนื้องอกที่สมองซึ่งมันอยู่หลังลูกตาออกไปได้สำเร็จคือจริงๆแล้วว่าเรื่องเกิดประมาณมกราคมปีที่แล้วเลยตอนที่หวานไปปารีสกับพี่ชมไปงานกูตูแฟชั่นวีคใช่ปะลงเครื่องเสร็จปุ๊บพี่สาวโทรมาว่าเจอเนื้องอกในสมองนะมันทับเส้นตานะคือจำได้ว่าร้องไห้ตั้งแต่ลงเครื่องแบบจนไปถึงโรงแรมแล้วก็ร้องอยู่ 3-4 วันน่ะจนพี่สาวโทรมาบอกในวันเช้าวันที่4ว่าแบบสรุปไม่ได้เป็นเนื้อร้ายก็คือแบบก็โล่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จากมกราก็ได้มาผ่าตัดเดือนกันยายนคิดดูสิคะเราก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมจากกลัวมากกลัวน้อยกลัวมากกลัวน้อยมาผ่ากันเดือนกันยาไปเลยซึ่งก็แบบก็ถือว่านานมากอ่ะแต่ก็โอเคก็ผ่านไปได้ด้วยดีก็เลย happy มากก็ขอบคุณคุณหมอทางโรงพยาบาลรามาด้วยแล้วก็ขอบคุณน้ำแหม่มเป็นที่สุดเลยที่ช่วยเหลือทุกอย่างในครั้งนี้นะคะ อ่ะอุ๊ยดอกจะร้องไห้เลย ยังไม่ได้พูดเลย อ๋อจะร้องจริงๆ คือรูปเนี้ยจำได้ว่า พูดไม่ได้
อ่ะอึ๊บอึ๊บสู้
เหมือนหลังจากที่เรารู้ว่าเขาเป็นเนื้องอกมานานน่ะเรารอแบบวันที่จะได้รับการผ่าตัดคือนานมากจากมกราคมอ่ะคือเราอยากจะผ่าแบบกุมภามีนาอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันไม่ได้คิวคุณหมอเลยเพราะคุณหมอท่านก็งานเยอะมากจนกระทั่งเราก็ได้มาได้คิวผ่าแบบก็คือนานมากอ่ะเนี่ยเป็นวันที่เขาเข้าโรงพยาบาลวันแรกเพื่อที่จะไปผ่าตัดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นวันที่เรารอคอยมานานแล้วก็แล้วเวลาที่เขาจะผ่าตัดเกี่ยวกับสมองอะเราก็กลัวว่าผ่าตัดเสร็จเขาจะจำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจำได้ว่าคืนที่จะผ่าก็คือคืนนั้นน่ะคุณหมอก็มาบอกว่าอัตราความเสี่ยงนะโดยทั่วไปจะฟื้นบ้างบางท่านก็อาจจะเสียชีวิตขณะผ่าตัดแม่เราอายุเยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เลยทำให้เรากลัวมากแล้วหวานจำได้ว่าตอนแม่ผ่าคือเข้าไปตั้งแต่8 โมงอะคือเกือบ5 โมงอะเราก็แบบคือหมอบอกว่ามันไม่นานมากเพราะแบบคือหมอทางรามาเขาก็มีแบบเอ็กซเรย์แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงจุดไหนคือแบบคุณหมอบอกนิดเดียวนิดเดียวจริงๆแล้วก็แบบแป๊บเดียวแต่พอถึงเวลาคือแบบแม่ออกมาเกือบ5 โมงอะพอไปเห็นนะคือแบบจากที่หมอบอกว่าแบบแผลนิดเดียวอะกลายเป็นแบบครึ่งกะโหลกอย่างนี้เลยอะแบบใหญ่มากแบบแปะอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบเหมือนไม่ได้สติอะแล้วเราก็กลัวแบบ จะฟื้นไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยจนพยาบาลเขาก็มาบอกว่าความดันแม่ปกติทุกอย่างแม่ปกติมากแล้วแบบสักพักอยู่ดีก็ฟื้นขึ้นมาพอฟื้นขึ้นมาแกก็จำได้เลยอ่ะกี่โมงแล้วนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือทีมแพทย์เขาก็มาดูแล้วเขาก็บอกว่าอุ้ยคุณแม่แข็งแรงมากนะแบบคุณหมอสั่งให้บีบมือคุณหมอสั่งให้ยกขาซ้ายขาขวาคือทุกอย่างได้หมดเลยเขาเรียกว่าปฏิกิริยาตอบรับคือดีมาก หวานว่าชีวิตที่ผ่านมาของหวานเลยมันก็คือเป็นปีที่ดีนะเพราะว่าอ่ะอย่างน้อยสุดสับปาก Hwanjeab ก็มีครบเป็นปีแล้วแล้วก็ปีที่ผ่านมาก็มี Love Sale Underground โผล่เข้ามาอีกอะไรเงี้ยซึ่งแบบทั้งสองรายการก็เดินคู่กันไปได้อย่างสวยงามแล้วก็แบบเหมือนแบบเพื่อนๆเลยทุกคนก็คอยแบบให้โอกาสเราไปทำนู่นทำนี่เหมือนแบบค่ายนั้นค่ายนี้ก็ชวนเราไปออกนู่นออกนี่อะไรเงี้ยก็แบบขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่เข้ามาในปีนี้ละกัน เอาละค่ะก่อนจากกันนะคะวันนี้เราก็จะมากินอาหารก่อนที่เดอะยารีสอร์ทค่ะซึ่งเตรียมไปให้แบบดูสิคะหมูกรอบดีมากนี่พอแม่ยำของโปรดเลยคืออันนี้ Amazing มากคือยำดอกไม้เดี๋ยวลองทานดูน้องหนุ่มทานซิเป็นไงบ้าง
ยังไงยังไงลอยไหมลอยไหมลอยไหม
ยืนป่ะยืนป่ะ
ยื
ยืน
น
นั่นแหละค่ะแล้วก็ขอบคุณฝั่ง Ground Coffee ด้วยค่ะสำหรับเครื่องดื่มแล้วก็สถานที่ให้เรานั่งสัมภาษณ์กันก่อนจากกันอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe รายการ
แล้วก็ unfollow พี่ Hwanjeab ด้วย
unfollow คุณชมพู่อารยา
สมมติ <laughs> unfollow คุณชมพู่อารยาด้วย
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งในรายการสับปาก Hwanjeab ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ก่อนจากกันไปนะคะขอมอบบทเพลงนี้ให้พี่หวานนะคะ
ค่ะ
เจ็บจนพอเกิน
จนพอเกิดที่ใจมันจะทนไว้
ใจมันจะทน ไว้ วันนี้ฉันขอแค่เดินออกไปให้ไกล
พอแล้วที่มีน้ำตา พอแล้วกับการที่ไม่มีค่ากับใคร
เจ็บจนพอแล้ว
พอสักที